สวัสดีครับอารองเป็นมิกลาพาเซียดินีตาลูกูเป็งาันสาเช้าอันเนเนรุไทยกลัมาประดานีตะคูกูทับบิดติงจ้าไปมาเพื่ปาเรซัจเจ plus ยา plus วาจ้ากูเต็งไปมาเพื่ปาเรโอเคชาุซาจังลีเดียจิอเนาะเขาสุรากะตูท้าจะารชาลุซ่าจเจยาสุรากะชาลุเชนเดย์ขอบิเนาะชาุปายเทียวสุรากะว่า ญี่ปุ่นซาจะแปนเขาอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นตูวจะปปังโกะอะไรตัวชิเนะนักศึกษาพวกเขาพวกเขาสะลรศึกษาตูโด d ตูโดกะสัจจะอย่าพักผ่อนอย่าสวัิ์ชเนพักผ่อนอนายูชิเด้พวกเขาอย่าพักผ่อนตูโดะอนายูชิเด้ เด็กๆคลีดดีกาออยากดูจิเชนเน่กาดตนการ์ตูนกาบุเด็กๆสุราสัจจะอยากสุราเชนเน่ดูสราบะการ์ตูนเอาปอโออกจากอาศัยสถาลกาเด็กๆอย่าดูการ์นคลีดีกาการตนกาจิเชนเเราสรางานุเอาปนาะไม่อยาามาเินบูทำเราเด็อาหารสา้าเดวันนี้ เราไม่อยากทำอาหารทีนี้ซาซาเชียนผู้เนี่ยโอเคเขาสุราการ์ชารุดตูไม่อยากมาเชียนผู้เก่งจวบซาเรไม่อยากเก่งสวยมาซาเชียนผู้ผัากจวบอายุเขาไม่อยากเก่งผักตู้อายุมาซาเชียนผู้โคนสุราการ์ชารุดเตยอยากไปตัวเช่นเนี่ 7ซเวสระคาเซเวนกกัดสวสนนี่อดูพอมไหมคนอยาไป7กับผอมไหมเมเนี่ยงานนี่ยดูเซเวตัวมมลาลตัวชิลนะเขาสระาคะจะดูสัสจเจ <c oughs> อยาชนเนไปตัวเด็เอาวนะิโนคนสิงสับเวดกับใครใครสระไปดูเล็ก เขาอยากไปคนสิงกับใครดูไปดูเนี่ยปวยรอตัวเชนเน่เลยวันนี้จีเน่โคลงสรายชาโรเตงรู้ปี๋เนาะยาเกนซาเมอะไรวันนี้คนยาเกนอะไรจีเน่เต็มภาษาเชนเน่รู้ี๋เนาะจีเน่เต็มภาษาเชนเน่โอเคอาจารย์จะได้เขาเป็นผู้เชี่ยวายาาชาญชาโรดีมา ตูเจแปังอะไรตัวฉันเนี่ยเขาอย่าไปเที่ยวฮิปบอนตูโดอานายอยนนู่เฉยพวกเขาอย่าพักผ่อนครดูให้กาตรงกาจะนเฉนยๆเด็กๆอย่าดูกาตโงานททำไมดจีเน็ตทำม,มีมาชัดเชียนบูเราไม่อย่าทำอาหารวันนี้ ตูอวอายุปมาซาณ7ูเขาไม่อยากเกินผักเต็มจะนอนในอู่เซเวนตัวมาละคนอยาไปเซเวนกับผมไหมเขาตูวไปดูเนี่ยไวดอตัวเฉลี่ยเขาอยาไปาคนสืก่กับใครทีนี้เต็มปาซามเนี่ยวันนี้คนอยากเกินอะไรทีนี้เต็มปาซามเลยโอ๊ยเนาะ အကူစရာပြည့်ပြည့်တဲ့သင်ခန်းစာလေးနှိုင်းရှင်းနေမယ်လို့မျှော်ကြည်ပါတယ်ဒီဗီဒီယိုလေးကိုအဆောတ í ကြည့်ပြတဲ့အတွက်ကိုစိတ်ညက်ပြချမ်းသာကြပါစေနောက်ထပ်ဗီဒီယိုလေးတွေကိုလည်းဆက်တင်ကြည့်ပေးသွားမှာဖြစ်တဲ့အတွက် like and follow နဲ့ share လုံးဖို့မမပါနဲ့နော်အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်အခုခါ